อ้าว นี่ไม่ได้เจอตั้งนาน
อืมสวยจังเลย
เธอสองคนก็สวยนะวันนี้
วิตาย นั่นหลานสาวหม่อมเหรอคะ หน้าตาน่ารักนะคะ แต่แหมแต่งตัวเปิดเผยเกินเด็กไปหน่อยนะคะ
ทำไมจอยถึงแต่งตัวอย่างนี้มาล่ะ ฮะ
นี่คงไปอยู่เมืองฝรั่งมาซะนานนะคะ ได้ข่าวมาว่าผู้หญิงที่นั่นน่ะไม่ค่อยจะห่วงเนื้อห่วงตัวสักเท่าไหร่นะคะ
สิคะ
จริงไหมคะคุณหญิง
พี่ชายคะ
แต่งตัวแบบนี้ได้ยังไง คุณเพชรก็อะไรอยู่ ไม่รู้หรือว่าชุดแบบนี้มันไม่เหมาะกับเด็ก
เออ จอยก็ ไม่ค่อยมั่นใจค่ะแต่ว่า
ชุดออกงานก็แบบนี้เท่านั้นแหละค่ะพี่ชาย เพนว่าสวยดีออกนะคะ พี่ชายดูสิคะทุกคนในงานเนี่ยมองจอยเป็นตาเดียวเลยนะคะ
ไปกับอาเดี๋ยวนี้ ห้ามไปกับใครทั้งนั้น
พี่ชายคะพี่ชายคะ
ดูท่าทางชายเดียวห่วงนางจอยขนาดนั้น แม่เพนน่าจะดูออกนะ ว่าชายเดียวคิดยังไงกับนางเด็กนั่น ฉันจะแนะนำอะไรไว้อย่างหนึ่ง เธอต้องรีบจับชายเดียว ก่อนที่ชายเดียวจะรู้ตัวว่า รักคนอื่น เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เธอจะต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่า เพราะว่าโดนหลานสาวแท้ๆแย่งคนรักไป
เ
เดี๋ยวปล่อยนะคะ จอยเจ็บนะคะ
เจ็บสิดี จะได้จำไว้ จะได้ไม่แต่งตัวแบบนี้อีก
แล้วแต่งตัวแบบนี้มันผิดตรงไหนอะคะ นี่ชุดของอเพนนะคะ ที่อเพนใส่อะ อาเดียวยังไม่เห็นว่าอะไรเลยอะ
อาเพนก็โตแล้วไง แต่จอยยังเป็นเด็กอยู่มันไม่สมควร หรือว่าอยากจะเป็นเป้าสายตาผู้ชาย
ผู้หญิงที่ไหนเขาก็อยากให้ผู้ชายมองทั้งนั้นแหละค่ะ
ทำไม แค่ในเกลิกคนเดียวไม่พอใช่ไหม หรือว่าต้องการให้ผู้ชายทั้งงานมารุมล้อม รู้ไหม เวลาที่ผู้ชายเขามองเขาคิดอะไร เขาคิดกันไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
ห่วงและห่วงแต่ยอดดวงใจ เก็บเธอไว้ ในใจของฉันเสมอ สลักในดวงใจ สลักจิตไว้เพียงเธอ จะนานเท่าไรไม่มีลบเลือน สลักในดวงใจ